มาแล้วครับผม ทีมงานไลฟ์สด จูดี้ไลฟ์นะครับ จูดี้สตูดิโอนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มื้อแลงมีไลฟ์สดด้วยครับเด้อ หกวันหกหกหก หรือว่าพี่น้องสิเลือกเป็นสามวันสามสามสามก็มีนะครับผม ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เริ่มขึ้นนี่นะครับเนาะ นะฮะตอนนี้เวที เวทีเราประมาณนี้เลยนะครับ กำลังลงเวทีครับบ่ายสามโมงพี่น้อง แดดร้อนๆครับผม ทีมแผนกเวทีเฮา สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติดตามเต้นกับเรื่องยากที่แล้ว อุตส่าห์ อุตส่าห์นั่งนับกัน
ฮ้อนแท้วะ
ไม่มองอยู่กับบ่อยู่
เขาเล่นในโดมเนาะก็ต้องกลางเวทีแหม่ เอาแป้นว่าง เลี้ยงกันเป็นสี่
เออคิดดีคิดดี
อันนี้รถคันใด
อันนี้รถคันขาว
อ๋อ
คันนั่งเออคันไหน คันตีน
ร่างของผมมีใส่แล้ว
คันเขียว
ของผมอยู่ขั้นปุ๋ย
คันเขียวคือมาหอดแต่ว่าคือมาหอดบุลงล่าง หอดต้องหัน ก่อนหอดรถตั้งแต่ หกโมง ก่อนเจ็ดเจ็ดโมง
บรรยากาศ หลังเวทีบรรยากาศ ภายในงานตอนนี้นะครับผม โอ้ มีแต่เศษเหล็ก มีแต่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับพี่น้องครับ
แคบแคบ แคบหลาย
แคบ <laughs> โอ้ เสียงดังมาก รถพระเราก็มาแล้ว เวทีหันหน้าออกไปฝั่งเต็นท์ขาวๆนะครับพี่น้องครับ ทางโดมนะครับ หันออกไปหน้าตลาดนะครับ พี่น้องก็นั่งเบิ่งอยู่ในร่มครับผม พี่น้องนั่งเบิ่งอยู่ในร่มสบาย ฝนตกฝนลง บ่มีปัญหาครับ
แล้วก็บอกให้ คุ้ม มื้อนี้ได้เบิ่งสองวงเลย ผู้เฒ่าได้หน่อยผู้เฒ่าสุดนี่ก็คือจบเลยครับ
โอ้ย
ผู้เฒ่าสุดนี่เพราะว่ามารุ่นใหม่เป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเด็กน้อยกระป๊อกกระแป๊ะ
บ่เฒ่าเด้พ่อ <laughs>
เฒ่าก็เลยครับนางเฒ่าอยู่นี่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเฒ่าไปเลยครับ
ฮ่า
ขออยู่เบื้องหลังกับพ่อ
เขาไม่ยังจ้า
เลาว่าเราเฒ่าพ่อเลาว่าเราเฒ่า
ที่เหลือคือมีแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆลำเพิ่นโชว์วงสองกันนะ
บ่เถียงครับบ่เถียง
อ่า ถ้าครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ที่พี่น้อง
เพิ่นว่าลำเพลินโชว์มีแต่เด็กน้อย เพิ่นว่าเราเฒ่าแล้ว <laughs>
ล่าแล้วล่าแล้ว
ถึงเฒ่าแต่ก็สดใสแม่นบ่
บ่สดใสตอนนี้บ่สดใส
สดใสบ่ อู้ยแดดบ่ายสามแหมสุดยอดอีหลีว่ะ ฝากพี่น้องเป็น กำลังแรงเอกแรงใจให้ทีมงานเรา ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทุกแผนก ทุกหน้าที่
มันฟ้าลังเขาแตกเขาสิจะได้แล้วแต่ เขาเลย ชื่อเขาเด้อค่ะบอมแบมมันเป็นนั่ง
นั่งของเขาแตกก็ซื้อให้เขาตั่ว
ก็นั่นแหละลูก ลังเรามีเยอะเรามี
ลังละร้อยสองร้อยหนึ่ง
มา
คือเนี่ยก็เลยได้ซื้อของให้มันครบสาม
พี่อ้อนมือนี้หนูได้ล่าแล้ว
เป็นหยัง
ลุงบอกว่าบ่มีหมองให้นางให้ล่ายกครัว
เออ
หมดเลยสี่คน
มันเป็นไปบ่ได้หรอก บ้านนี้กุ้งบ่มีหมองนางมันเป็นไปไม่ได้
ลาน้ำเน
ไม่ได้ บ้านนี้กุ้งไม่มีที่อยู่ไม่ได้ บ้านคนอื่นได้ บ้านนี้กุ้งไม่ได้ บ้านนี้กุ้งต้องมีที่อยู่
เธออยู่กันไหน
เชื่อฉันนี่ฉันอยู่มาแปดปีแล้ว
เธออยู่ในบอยู่กันกับล่าค่ะ ที่คนนั่น
บ่อึดหมองอยู่นั่นพูดกับมีบ่อึดเยอะเยอะแยะที่อยู่ว่าเราจะคุยกับเขาได้ไหมกับเด็กเขาได้ไหม อืมมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่นี่แต่ทุกอย่างอยู่ที่นี่ ดีไม่ดีก็อยู่นี่
ที่นี่เด็กเขาเด็กเล่าเลย
เอาก็มีตัวเนาะ
พี่กุ้งเราบ่ต้องปากดอก เราย่างไปแล้วเขากัดหลีกออกหมดแหละ
เอาอยากไปแค่ไปหลีกออก
เออ
จะไล่ล่าค่ะวันนี้
น้ำเนี้
ลองล่ามึงดู
เอากระคิดเอาว่าเขามายืมของเขาถามแล้วของไผของพี่กุ้งว่าเอาดอกเขาว่า
มันสักลงไปมันบริล่า มาเชื่อข้างเลยว่าจัง ยายออกเป็นแม่
ไม่ต้องได้
จะมีมันหัก
เอาละครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ตอนนี้เวทีเรากำลัง เร่งรีบนะครับ มาตะเว้นเบิงตะเว้นพี่น้องหมอลำเล่นตะเว้นนะครับผม พี่น้องบ่สะดวกมาหนางานนะครับ ก็ เชิญที่กลุ่มปิดเราได้เลยนะครับ สามสามสาม สามวัน แล้วก็
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
หกหกหก หกวันถ้ามือเดียวร้อยสิบเก้าบาทครับ มี อะไรนะ ศิลปินเด็กน้อย
ศิลปิน
ศิลปินลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มาเปิดตัว คืนนี้คืนแรกเลยนะครับ อย่าพลาดครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ